สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจำวันพุธที่ 10 กันยายน 2568 กันเจ้า เรามาดูสภาพอากาศที่ผ่านมาก่อนนะเจ้า ตะวันนี้ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยรายงานปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ 81.5 มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรเจ้า ต่อไปเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันกันเจ้า
ในช่วงวันที่ 10 ถึง 11 กันยายนนี้ ภาคเหนือของเราจะมีฝนกระจายตัวอยู่ที่ร้อยละ 60 ถึง 70 ของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง ทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุม ได้เคลื่อนขึ้นมาพาดผ่านภาคเหนือตอนบน ประกอบกับภาคเหนือของเรายังคงได้รับอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง หลังจากนั้นฝนบริเวณภาคเหนือจะมีการกระจายตัวที่ลดลง แล้วก็อุณหภูมิจะสูงขึ้น เนื่องจากความกดอากาศสูงจะแผ่ลงมามีอิทธิพลกับภาคเหนืออีกครั้งหนึ่ง และร่องมรสุมจะค่อยๆอ่อนกำลังลง และเคลื่อนลงไปพาดผ่านภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ซึ่งจะทำให้ภาคเหนือตอนบนมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ และน่าน และบริเวณภาคเหนือตอนล่าง จะมีฝนตกหนักบริเวณจังหวัด ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย อุตรดิตถ์ และพิษณุโลก โดยภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลงกว่าช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนตกสะสม และผลกระทบที่อาจเกิดจากฝนตกต่อเนื่องบริเวณต้นน้ำในพื้นที่ภูเขาสูง ที่อาจเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วยครับ
สุดท้ายนี้ภาคเหนือจะมีฝนร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม ที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ตัวเจ้า และหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 053-277-919 หรือติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือไว้เลยเจ้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน